เออหากระโดดต่ำๆนี่ล่ะ อ้าว เอาบักแง่วเลยพี่น้องหากระโดดบัดเนี่ย เอาต่ำๆนี่ล่ะมันนี้บ่ต้องขึ้นสูงพี่น้องครับมันนี่ เอามอๆนี่แหละ หักเอาเลยพี่น้องมานี่หักเอาเลยบักแง่วต่ำๆเลยครับพี่น้องมาเด้อมาเก็บบักแง่วน้องกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย <laughs> บ่ต้องเอาไกลเลยเอาต่ำๆนี่ล่ะว่าซั่นมานี่ พี่น้องกันยัง บ่ทันได้ก็หลายคนนะครับผมนี่เอาต่ำๆนี่ล่ะหักเอารถนี่ อยู่เพียงหัวนี่พี่น้องครับบักแง่วเพิ่นโดกแห้ง มีแต่พวงงามๆพี่น้อง ยาวงานมาหลายแล้วเด้อ เนี่ยครับพี่น้องครับโอ้ยอ่อนตัวอ่อนเตียนอยู่ไหนครับเนี่ย ปวดหลายปวดหลาย มะแงวมะแงวนะจ๊ะ สำหรับท่านที่โทรมานะครับรอสักครู่นะครับ บ่เกินบ่ายสองดอกพี่น้องมาเนี่ย สวยหลายๆในกระสีเที่ยงแล้วตื่นสวยเหมือนอ้าวเฮียโอ้ย โอ้ยหลุด แตกซ้ำซะอ้อเสียดายดิโอ้ย พวงงามๆนี่ไหม จอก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 นี่ ช่วงนี้หาแต่บักแง้วอย่างเดียวพี่น้องช่วงนี้ กินบักแง้วต้านโควิดเพราะว่ามันมีวิตามินซีเพื่อนว่า มันมีวิตามินซีอยู่ในตัวอยู่แล้ว เป็นบักแง้วต้านโควิดได้นะครับ ผู้ใดเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหยังนะครับบักแง้วนะครับผมมันต้านโควิดได้เพราะว่ามัน <laughs> มันมีวิตามินซีอยู่ในตัว เอามาปิดยากเถอะล่ะ นี่ครับหน่วยองค์ตองเองเตียงครับน้ำหลายหลายของอีเมีย นะครับผม ฮักอโรดฮักอโรดเพิ่นว่านี่ เพราะมันผู้อันบักอัน มันผู้บักหวดเนาะ <laughs> นี่ เดี๋ยวเสียไปไปต้อนพี่น้อง ทั้งสมเด็จกาฬสินธุ์น้ำครับพี่น้องมื้ออื่นจะรอสิออกแต่เช้า นะครับสิไป ย้ายห้องก่อน เพราะว่าสิได้เฮ็ดงานน่าสิเป็นวันที่หนึ่งมิถุนาพุ่นแล้วได้ยินเพิ่นว่า ก็เลยสิได้ไปย้ายห้องออกก่อนพี่น้องครับเสียค่าเช่าถิ่มซื่อๆ <laughs> เนาะอ้ายเนาะ
แล้วที่ได้เช่าก็เดือนหนึง
แม่นครับเพื่อสิได้กลับไปเฮ็ดงานอีกนะอ้าย โอ้ยบางทีเราตำๆอ้ายแล้วจองเอาถึงพี่น้องเลย จักตำบ่ตำแห้งนะครับนี่เฟียดินอยู่ครับ กลับไปกลับมาก็ได้มาเอาน้ำอีแม่คือเก่าเลาะหาไปไกลซื่อๆบ่น่าเลาะเลยเฮาบ่นี่
มาเอานี่รถ
เมานี่รวด <laughs> มันมีอยู่กับว่า
มันมีอยู่แต่วันหัก
บ่ทันสุกมีแต่ของอีแม่สุกอยู่ผู้เดียว งามงาม
แต่ว่าอีก จักอาทิตย์หนึ่งนี่โอ้
เนาะ อีกจักอาทิตย์หนึ่งนี่มาหาเอาบันพี่น้องไอ้ซุ่มมันบ่ทันได้สุกแน่นะครับผม เพียบเลย
ต้นต้นอยู่นั่นก็เพื่อดินอยู่โอ้ย ดกอีหลีนี่
เข้าท่าเลยเฮา มือค่าโทรศัพท์พี่น้องหักบ่ได้เบิ่ง สิลองลิเบิ่งงานนี่กันนะ โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับ
เอาไปแถวโนนศิลาอยู่จ้ะ
มืออื่นบ่
มันนี่ละของเมื่อนี่ห้าเลาะเบิ่ง
บ่ หาเราเบิ่งได้เด้อสันเด้อ
บ่
อีแม่ละว่าขันบ่มีหม่องเอาก็มาเอานี่ว่าซั่นพี่น้องครับ <laughs> จานร้อยไปหามาว่าหันพี่น้องบักแง่ว บักแง่วเฮิม นะครับ นี่ครับอยู่ในรถนี่เสียไว้แถมตื้มให้พี่น้องเอาดอกตัวนี้นะครับ ตัวนี้สิบ่อันนี้สิเอาตื้มให้พี่น้องเอาแต่ว่าตัวนี้มาเอาอีแม่คือเก่าครับตัวนี้มันสุกดีพี่น้องนะครับนี่ครับ แต่ว่าไปเอามาว่าหันมันมันเป็นเฮิมๆอยู่ไหนบุ ก็เลยบอกเขาทาบันได อ่ะเดี๋ยวสิถอยรถเขามาหักเอาอยู่ซุ่มนี่ นะครับเอาซุ่มต่ำๆนี่แหละพี่น้องเอาซุ่มมันเฟียดินอยู่นะมันจะเอาง่าย นี่ จัดไปจัดไป นี่พี่น้องถอยรถเข้ามาเลยนะครับ
ใช่ครับ โอ้โอ้โอ้
ผมถอยรถเข้ามาใส่เลยแม่ <laughs> เนี่ยมันอยู่ต่ำๆนี่พี่น้องครับ โอ้ยนี่พวกนี้นี่ พวกนี้พวกนี้ ครับ เอาแตะซุ่มมันต่ำๆเนี่ยมันสิโลนถิ่มหมดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ขันต่ำแน่กับพ่สุกเนาะแม่เนาะ แต่ได้กับพอดี เออได้บันไดมาละบาทนี่ ฝนตกใส่นั่นโอ้ยบันได เออเอาเอา มามาก่อนสิมาอยู่ท้ายรถก่อนพี่ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> มาก็อยู่ท้ายรถพี่พี่น้อง ถอยรถเข้ามาใส่เอาอะไรมานี่ นี่ครับโอ้ยหน่อยๆเล็กๆนี่ เอ้ยนี่ มาได้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
บ่บ่ขึ้นสูงไม่ใช่ก็สำคัญ เพราะได้อันนั้นเอา
เออ หักยากพี่น้องครับมือหนึ่งถือโทรศัพท์มือหนึ่ง หักบักแง้วมาเลยหักยากในจักหน่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย บูปลาบักแง้วอีแม่อีกแล้วครับพี่น้องมานี่ครับ จวดจาดฟัดเบิ่มกันเลยทีเดียวเชียว นี่ ใหม่ๆสดๆจากสวน จากต้น แล้วทายพี่น้องมันก็จะสีเก็บนะครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ บักแง้วสดๆนี่ ตึงๆแล้วครับหน่วยใหญ่ๆน้ำหลายๆ นะครับ เลาะหาบางแง่เลาะไปเลาะมากับมันได้น้ำอีแม่อีกคือเก่านะครับพี่น้องมื้อนี้นะ <laughs> เราอ้อมทีบซื่อๆเสียเวลาเลาะซื่อๆพี่น้องเอ้ยมาเอาน้ำแม่อะไรก็แล้วแม่แล้วว่า บ่ต้องรอเด้อมื้อหน้าแล้วว่ามาเอานี่ละแล้วว่ามันสิโลนถิ่มเบิดแล้วแล้วว่า <laughs> นี่ เอาเอา นี่เออ บักแง่วพวงใหญ่ๆงามๆ พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้จานร้อยนั่งอยู่ใต้ห่มบักแงวเลยนะครับ ถอยรถเข้ามาเลยนะครับนี่ครับ โอ้ทางนั้นเอาบันไดปีนเอาเลยทางนั้น แน่นอนเลย ทีมงานคือเฮ็ดโก้ได้ปะ เออ บ่หักบ่ล่ะระวังเด้อทั้งคนทั้งบันได <laughs>
บ่ขึ้นสูงขึ้นตรงนี้นะ
ทั้งคนทั้งบันไดเฮ็ดเต็มบ่สิว่าบ่ได้เด้อเว้ย <laughs> มื้อนี้บ่ขึ้นต้นครับพี่น้องครับบันไดพาดเอาเอาซุ่มต่ำ นะครับเนี่ยซุ่มมันเฟียลงมาน้ำ อันนี้นะครับพี่น้องได้เบิดครับนี่ เนี่ยพวกพวกอยู่ไปปลายจังซี่นะครับเฮาสามารถเอาได้เบิดพี่น้อง เล่มเอา นะครับว่าซุ่มอยู่ปลายมันก็อีแม่เราก็ว่ามันมันสุกแห้งครับอยู่ปลายพุ่นครับพี่น้อง น้าแม่เนาะ พูดไหมครับโอ้มีหอดแมงแข้งพี่น้องครับแมงแข้งบิดมาแล้ว โอ้แมงแข้งมาคอไหม
เออเออ
แมงแข้งมาคอ นี่นี่จุ่มนี่ ได้เบิดนี่จุ่มบ่นี่ งามๆนี่ เออ เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นโงนเป็นโงนอยู่พี่น้องบนทั้งเรื่องบน แต่กล่องมันจากเหมือนมืดแน่มือนี้ครับมือนี้มีเมฆครับพี่น้องเมฆครึ้ม นะครับวันนี้เมฆครึ้ม โอ้ยหน่วยตัวนี้เพิ่นคือเป็นจังซี่เนาะเพิ่นนี่เนาะ แสดงว่า อันเน่าปลายอ่ะตัวนี้เอาไว้ก่อนพอท่านเอาพอท่านสุกแห้ง เอาแต่ซุ่มนี่ก่อนพี่น้องเลยเนี่ย เนี่ยไปเอามามันอีกต้นหนึ่งพี่น้องครับแต่ว่ามันหัง เป็นแบบว่าสุกเนี่ยว่าสุกเนี่ยตัวนี้เอาไว้แต่แถมให้พี่น้องเอา นะครับแถมใส่กล่องใส่ลังไปเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับมักแงวมักแงว นะครับช่วงนี้ บ่มีงานนะครับก็หามักแงวนี่แหละพี่น้องครับเพราะไหนส่งให้แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ลางคนก็จะได้ เฮ็ดเพาะผู้ลางคนก็จะได้กบ อยากได้ อึ่งนะครับพี่น้องจานร้อยก็หาให้ได้พี่น้องเด้อนะครับไปส่งมักแงวกลับมาแล้วจานร้อยก็สิเอาเอากบเอาเห็ดเพาะมาส่ง นะครับเพิ่นสั่งมาหลายตัว เห็ดเพาะอีแม่เห็ดเพาะอันเก็บมาลาดหลายหลายตัวแม่ พี่น้องเพิ่นสั่งมาหาโลมานี่ผมสิเอามาล้างร้อนๆแล้วก็นึ่ง แล้วก็จังแพ็คใส่กล่องส่งให้เพิ่นนะแม่ แมนแมนแมน พี่นูทั้งพี่นูจักตำนี่
นี่นี่มาไกลทั้งผีนะ
นี่นี่ทั้งข่อยนี่
เอามาพี่เอามาพี่
นี่ทางน้ำข่อยนี่
เอาลูกมาใส่อีกหัน จังมัดเขา
ข้าเจ้าสิไกลว่ามาไกลเนี่ยงาน้ำข่อยเนี่ย ดกดีงานี่มันจังบ่สูง นี่นี่มุมนี่ ได้ข้าวเดียวเลยนี่เออแม่นความมีแม่ว่านี่นี่นี่
มันเหลือกาย
โอ้ยเนาะ
นี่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 จุ่มนี่
เอาลูกมันใส่ละไป
บ่บ่เอาขึ้นซ้ำนี่ได้ไหมไง
เออ นี่ละ
เออบ่ได้ขึ้นสูงหรอก
นี่แน่ลูกมันว่านี่เจ้ากระหึ่นได้
แม่นแม่แม่นนี่
เจ้าคนนี้ลูกนั่นมันกระเทิงคักแล้วว่ะ
<laughs> ระวังแต่มันจะว่าโยดละคนนั่น
อย่ามันร้อนนั่นเนาะค่อย
เออ
บ่บ่ร้อนดอก
เอาค่อยเอา
เออเอาได้อยู่น้ำหนักบ่ให้หลาย
เอาเซอร์นี่หิงเฮาอีมันร้อน
<laughs> นี่
บ่บ่ยันร้อนยันหาย
ตกหรอ
ของแท้ของแท้เออนี่ละมอมอนี่
นั่นเอาเซอร์อีว่านั่นเถอะเจ้าหึ่นเทิงเนาะคุณน่ะ
แม่นตัวเทิงนี่ก็เทิงเนาะแม่เนาะ
เอามันส้มขนาดไปเลยมันนี่
เทิงสิได้เข้าไปเขมราฐน้ำเทิงสิเอา อึ่งเอากบเอาเห็ดเพาะออกมานะครับมากับมาเฮ็ดกบก็สิมาเฮ็ดเป็นกบแดดเดียวนะครับส่งให้พี่น้องเพื่อนนะครับ เอื้อยทางบุรีรัมย์ โอ้คุณแม่ นะครับเทิงคุณแม่เทิงคุณเอื้อยนั่นละ นะครับเพิ่นเป็นอาจารย์เกษียณแล้ว นะครับเพิ่นอยากได้กบจานร้อยก็สิส่งให้เพิ่นนะครับมื้ออื่น มื้อนี้ก็สิเอามาให้เฒ่าแม่เฮ็ดอยู่เฮือน นะครับอ้ายซ้ายก็สิแล้วสิส่งให้เด้ออ้ายเด้อนะครับเบิ่งคลิปนี้นะครับส่งให้มื้อนี้ละสำหรับกบกับ เห็ดเพาะ เห็ดเพาะโลละห้าร้อยอีแม่ ครับ ถ้ามันลงสักวันจังสิกินลูกก็ดี <laughs> ครับ มาหัวหน้า โอ้โหขากบ่บัดนี่โอ้โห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  นี่ ครับแม่ อีแม่ว่าเขียงมาใส่เดี๋ยว เดี๋ยวก็รู้กันสิเก็บซอยแต่ว่าถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักคราวสักก่อน นี่ อ่ะ เพิ่มเติมมาได้พี่น้องครับคือเก่าคือเดิมนะครับสำหรับบักแง่วเฮานะครับผม มื้อนี้ก็คือเก่านะครับ เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเยอะกว่าเก่า นะครับเอาออเดอร์ครับมาพี่น้องปังๆครับพี่น้องครับ เอ้ยเดี๋ยวไปเทก่อนนะ อีแม่เราว่ากันว่ามีหมองเอากับมาเอานะแม่คือเก่าว่าสันเพื่อนว่า <laughs> อ้าวเทแล้วเรียบร้อย อย่าเฝ้าเด้อหัวหน้าเอ๋ย อีแม่เราว่าบ่ต้องไปเลาะโหลดมาหาแม่โหลดแล้วว่า <laughs> เรา เราว่ามันสุกหมองอื่นหมองหมองอื่นมาท่านสุก
โอ้ย
อุ้ยหลุดซ้ำ
มือซ้ำ
หมองนี่มันสุกหมองอื่นมาท่านสุกแล้วว่ะ อืมเสียดายได้โลนไปแล้วพี่น้องเลย พัวนี่แห้งพัวมางามเลย พัวงามๆโลนซ้ำโอ้เก็บก่อนเสียดายมัน มันโลนถิ่มเบิดละเสียดายมันเก็บก่อน ครับแม่ เอาเอาซ้ำนี่ก้อนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวมือหน้าจังว่ากันไหม <laughs> เนี่ยเอาพวดนี่ก้อนนี่เอาเพิ่นเอาพวดรอรอนี่ก้อน มือหน้าจังว่ากันไหมแม่มือนี้เอา พอได้ส่งให้พี่น้องข้าวเดียว มืออื่นขันอันนี้ก็จังสิได้เขามาเอาอีกครับแม่ อีแม่แล้วว่าเอาบันไดไต่ขึ้นไปอีกแล้วว่า นะ
เอามาใส่เท่าไหร่
<laughs> เออ เออ เอาเดี๋ยวจังไดจังว่ากันพี่น้องเฮาบาดนี่ขออนุญาตเก็บน้ำเพิ่นก่อนนะครับมันสิสวยนะครับเดี๋ยวมันสิเที่ยงสิบ่ายแล้วย่านส่งบ่ทันพี่น้องนะครับผมขออนุญาตบาดค่ำอนุญาตบาดค่ำคลิปนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปซ้ำนี้พี่น้องครับ นะเดี๋ยวเก็บบักแง่วซอยน้องไส้ก่อนนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับนะอีเมลแล้วก็ สบายสบายชิวๆแล้วว่าเดี๋ยวจังไดก็มาเอานะแม่นี่ล่ะว่าซั่นบ่ต้องไปรอโอ้ยหูจักสิมานี่ก็ใคร นะครับเอ้าถือว่ามื้อนี้ได้ไปรอเรียนน้ำ นะครับแล้วก็มาเอาอยู่น้ำอีแม่คือเก่าเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับผมโอเคพี่น้องครับขออนุญาตจบคลิปซ้ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องเก็บบักแง่วซอยเพิ่นก่อน นะครับจะได้เอาไปส่งให้พี่น้องเฮานะครับแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับผมทึ่งกบทึ่ง เฮ็ดเพาะนะครับผมที่สร้างมานะครับอ่ะ สู้ๆครับช่วงโควิดพี่น้องครับสู้กันสุขุสุคนนะครับเด้อจวดๆครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ